ใบเลยเหรอ เย้
เดี๋ยวนี่
พ่อเปาถูกห้าใบ
โอนตังมาให้แล้ว
โอ้
โอ
ย โอ้
อย่างนี้เลยนะ
ย โอ้ย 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 โอ้ย
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด สุดยอด สุดยอด เอาเอา
ห้าใบหนึ่งหมื่นโอ้ย ยังไม่หัก ยังไม่หัก
โอ้ เป็นหมื่นเลย
โอ้ยห้าใบเนาะ
โอ้
ใบละสองพันแต่ก็หักก่อนหักก่อน
ใช่ใช่ใบละสองพันไม่ไม่
อืม
คือดูที่เขาโอนเรียบร้อยแล้วดีใจกับแม่ออฟและพ่อเปาด้วย
อุ้ย ดวงสมพงษ์กับพี่อิสระเนาะ
แมนแท้เฮ้ยคนใด
เนาะ ว่าคนลุก
คนลุก
คน
ถ้า
เลยอ่ะ
ลุกไหม
เมื่อวานได้อีกห้าใบยังได้เยอะ
โอ้
เมื่อวานนี้เกือบ
ย
ถ้าไอ้ปานไปด้วย
เอามาอีกห้าใบ
ถ้าอีถ้าค่อยไปด้วยค่อยก็ได้
นะ ไอ้ปานนะค่อยชวนมันไปมันไม่ไป
โอ้
โอ
นั่นแหละ
ถ้าเขายัดให้ไปนี่นะไอ้ถ้าไอ้ปานมันต้อง
้
เอา
เอา
เอาหรือไม่ค่อยก็ต้องหาตัวร่วมพ่อนิ่มแบ่งค่อยสองใบค่อยเอาสามค่อยจะบอกงี้
ไม่พ่อนิ่มน่ะ เพิ่นน่ะอยากได้สองสามเพิ่นบอกว่าอยากได้มากก็เขาน่ะว่าจะเอาไปลุ้นเองแล้วเพิ่นน่ะไปจกเขาบอกว่าเอามาขายให้ค่อยซานสองสามน่ะ
อืม เออ ถ้าเขายัดเออถ้าเขายัดให้เราก็เอาแต่
เขาก็เลยจกเอามาแต่กระเป๋าค่อยว่าจะเอาไปลุ้นเขาก็ได้ขายให้พ่อนิ่ม
อืม
อื
อืม
อืม
ม
ถ้า
แต่ว่าอันสามสองน่ะเพิ่นน่ะเยอะแยะแต่เพิ่นไม่เอา
โอ
อุ้ยเสีย้ดาย
ยได้โชคใหญ่แล้วนะ
เมื่อวานน่ะเออ
โอ้ย
โอ้แม่ออฟถึงก็ได้โชคใหญ่นะกลางทุ่งนาเลยนะเอฟ
เฮขนลุกเลยนะคะ เคค่ะ
ซี
ว่ามีแหงขนขนขน
โอ้โหมีแหง
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ มาดูก้อนยางนะคะ สวยไหม เอฟ ซี อืม กรีด อันนี้ทำเป็นลูกฟุตบอลนะคะ นี่
อะไร
มีคนมาด้วยนะคะ
เซอร์ไพรส์ใครมาบ้านเก็บเสื้อผ้ามาเต็มกระเป๋า
ผู้ใดล่ะ
อ่านนั่นเองนะคะ มาช่วยสาวปานคือไหมนี่
คือ ไม่ทำอะไรก็เป็นนั่งเป็นกำลังใจก็พอ
ถึงบ้านแล้วเกี่ยวข้าว จริงอ่ะ
อืม
<laughs> เอาสาวปานนะคะวันนี้
นอนแม่ออฟนะคะ มาช่วยตลอดนะคะทั้งขนทั้งเกี่ยวนะคะ
มาช่วยสาวปานนะคะแม่อ๊อฟ
พร้อมลูกชายนะคะ
แม่พีเพิ่นติดร้าน
ค่ะ
อืมสงสัย
เออดีแล้วแหละ
สับขาหลอก
สิงหลาน
ก็เป็นไปได้นะ ธรรมดาธรรมดาเออพ่อเปามาแล้วนะคะ เอฟ ซี โอเค วันนี้นะกำลังจากบ้านพ่อเปาประมาณสองท่านนะสาม
ใครว่าสามสี่นู่น
สามสี่ท่านถูกไหม
เพิ่นไปหาพลุนแล้ว
อ๋อ <laughs>
เพิ่นรถเฮาบังอยู่นี่ดิเพิ่นไม่เห็น
ไม่เห็นนะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่นก็มา เพิ่นไม่มาก็ดูควายหรอมา ประมาณนี้
ดูน้องๆ
มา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 ขอกำลังใจนะคะวันนี้ส่งกำลังใจให้เอาไป นะคะ
เราก็จะมาลุ้นนะคะ เลขไปกลางทุ่งนาด้วยเนาะ
ใช่ไหม
เออ
เออวันนี้นะคะก็
เออ
ลุ้นนะคะลุ้นรางวัลกันนะคะไม่รู้ใครจะเป็น
ลุ้นรางวัลไปด้วย
ผู้หมู่ผู้กองผู้จ่านะคะ
อืม
ก็เป็นไงก็เป็นกันให้พี่นะแดดแค่ไหนก็ลุย นะ สู้สู้
เว้นแล้วเขาจะทางนี้นะ
นี่แม่ลืมเอา
เอ้า โอ้เราจะหลบไหนล่ะนี่
อืม ทางรถเขานั่นไง
รถเพิ่นจอด
ผู้ช่วยแทนนะคะพี่หกนะคะแก๊งกกแดงซาวนะคะพี่หก
เก็บโมกโมกโมก
งานไหนงานนั้นนะคะช่วยตลอดเลยนะคะ ค่ะ
กกแดงซาว
กกแดงซาว อืม
เก็บโมกเก็บผลึกออก
อ่ะบุปลามาแล้ว ผู้ช่วยแทน
บุกปลาเหลาปลาแหลวมาแล้วผู้ช่วยแทนนี่ก่อน
นั่นแหละ
อดีตผู้ช่วย
อดีตผู้ช่วย
อดีตผู้ช่วยกับอดีต ผู้นำชุมชน
เอ่ออดีตผู้นำชุมชน
พอออฟล่ะ อันนี้ก็ว่าที่ผู้ใหญ่ละ <laughs> อดีตเคยเป็นว่าที่ <laughs> ว่าที่เคยเป็นว่า
ชิลเลอร์ ว่าวไฟหญิง อดีตลงสมัคร
เออก็เคยว่าที่นะ
เออ
โอ้ตายเลย
อ้าวมาแล้ว มาแล้วนะคะ แอดแม่พีไม่ได้มาด้วยนะคะ เอฟ ซี ยากเสร็จแล้วค่ะ
ผู้ช่วยแทนสั่งนะคะ ให้เก็บเป็นกองนะคะเป็นกองเป็นกองไว้ นะคะ ให้เก็บเป็นกอง มันจะรวดเร็วกว่ากันนะคะค่ะ นี่นะคะข้าวที่มัดไว้นะคะ มัดเป็นกอเป็นกอ เราก็ไม่ได้ทำนานเนาะหลายปีแล้ว มีแต่ใช้รถเกี่ยวใช้รถเกี่ยว ไปไปเก็บค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกอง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 ไว้ก่อนนะคะ เก็บไปเก็บไปนะคะ โน่นนะคะ เก็บกองเก็บกองไว้นะคะนี่ แม่ออฟนะคะ ผู้ช่วยแทน น้องแอดบัต น้องออฟนะคะ ช่วยกันนะคะ เก็บเป็นกองเป็นกองไว้นะคะ ขอบคุณนะทุกคนนะ มาช่วยตลอดนะคะครอบครัวแม่ออฟก็ มา ตั้งแต่เกี่ยวนะคะ นี่เก็บกองหมดแล้วก็ จะ เอารถไถส้มนะคะ ขนใส่นะคะ ขนใส่ น้องออฟก็เป็น ลูกที่ดีเนี่ยมาช่วยแม่นะคะ แม่บอกให้มาช่วยนะคะก็ช่วยนะคะ ค่ะ ขยัน ภูริก็ไปโรงเรียน ทำอยู่น้องอันก็คงมาช่วยนะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยแทนก็บุกเบิกทางก่อนนะคะณตอนนี้นะคะ แดดก็ร้อน บรรยากาศก็สวย
รถมันแรง
เสียงใครอยู่ทางโน้นน่ะ
ก็คือได้ได้ได้อยู่ทางทาง
รถเขาเสียหรือเปล่า นี่ ผู้ช่วยแทนนะคะมานะคะ
เรื่องมาแฝง
รถคันใหญ่เลยนะคะ
ขอเบอร์แล้วคนไหนขอเบอร์ เกี่ยวข้าวบ่
อ๋อ ขอไว้เลย
ใส่เดินก็คุณบ่ นั่นพ่อจ้อยนะคะตะปูคือวะ
ไปปู ผ้าอะไรเขาเรียกผ้าแย้ง
จะเอาไอ้
ก่อนที่จะข้าวขึ้นนะคะโอ้แยงเพิ่นคักแท้ ยาว โอ้แล้วค่อยคุมอีก ปก พ่อเปาสั่งไว้ห้ามเอาลงจากรถนะคะ ไปถึงแล้วก็ให้จอดไว้เลยนะคะ ห้ามขนว่าทำไมธรรมชาติมันสวยจัง
เออ ท้องฟ้ายิ่งงาม
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
อ๋อทุบทบทบทบครึ่ง ผ้ามันใหญ่ไป